ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถกระบะนะครับเป็นรุ่น Toyota Hilux Mighty-X ปี 1996 พวงมาลัย Power ครับสีเขียวเข้มนะครับรถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูสภาพรอบคันกันนะครับ เริ่มที่ฝั่งขวาด้านคนขับก่อนนะครับเป็นสีเขียวเข้มนะครับสียังพอใช้ได้นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ เป็นรุ่นตาเต็มนะครับโป่งหน้าโป่งหลังนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ฝากระโปรงไม่มีตำหนินะครับสีเขียวเข้ม แม็กยางพร้อมใช้นะครับเป็นแม็กขอบ17นะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถกระบะใช้งานนะครับคันนี้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีเอกสารพร้อมโอนครับช่วงล่างดีคัสซีไม่ผุนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีผุนะครับสวยๆด้านในแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนสภาพด้านในนะครับ หลังคาไม่ผุนะครับ ด้านในเป็นพวงมาลัย power ครับ เบาะหนังสีดำครับ แอร์เย็นนะครับเนื่องจากทำมาใหม่ครับ มีหน้าจอ LCD ให้ด้วยนะครับ ภายในพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีนะฮะ ครับสตาร์ทง่ายครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Toyota ดีเซลนะครับรหัสเครื่อง LN90 นะครับ 2,500 ซีซีนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่ไอไม่ดันนะครับสามารถขับไกลได้เลยนะครับการันตีให้ครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้แน่นๆนะครับ รถไม่เคยเจออุบัติเหตุเพจยังอยู่ครบนะครับ ไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักครับ เครื่องดีมากนะฮะ สามารถมาลองขับ ดูได้นะฮะ